iPhone 17 เนี่ย ทุกกล้องเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลหมดแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังถ่ายอยู่ คุณถ่ายได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ถ่ายรูป สี่สิบแปด ล้านเนี่ย แล้วเราเอามา crop อะเราเอามา crop อะเราจะได้คุณภาพที่ดีกว่า อย่างเช่น 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำวิดีโอ iPhone 16 Series อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะครับ ยังเป็น iPhone 16 Series กันอยู่เหรอ <laughs> ยังเป็น สิบหก Series อยู่นะทุกคน แล้วก็อาจจะยังเป็น สิบหก Series ต่อไปเรื่อยๆ <laughs> วิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากล้องนะฮะของ iOS 26 ซึ่งเป็น iOS ที่ถูกอัพมาใหม่ล่าสุด แล้วก็ที่สำคัญคือ iPhone 17 ตอนนี้ก็เป็น iOS 26 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใครที่อยากตั้งค่าให้ได้กล้องคุณภาพที่ดีที่สุด แล้วกล้องสวยที่สุดเนี่ยสามารถปรับตามเราได้เลย แม้เราจะใช้เป็น iPhone 16 เนี่ยก็มีการตั้งค่าที่ใกล้เคียงกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ iPhone 17 เนี่ยทุกกล้องเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลหมดแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังถ่ายอยู่ คุณถ่ายได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าตั้งค่ายังไงให้ได้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะไปชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เริ่มกันที่ตั้งค่ากันก่อนนะฮะหลังที่อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าทุกคนนะกำลังถ่ายได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนาะทั้งที่กล้องอ่ะมัน สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วทำไมฉันยังถ่ายได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้าน เพราะว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะยังไม่ได้ตั้งค่าจุดนี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปที่ setting ได้เลย แล้วก็ไปที่ Camera หรือว่ากล้องนะครับ ไปที่ format หรือรูปแบบนะครับ แล้วก็ดูตรงคำว่า Pro RAW and Resolution Control สำหรับ iPhone 16เนี่ยมันจะอยู่ใน format นะครับ แต่ว่าสำหรับใน iPhone 17 เนี่ยน่าจะอยู่ด้านนอก ทุกคนลองพิมพ์ search ดูได้นะครับ ในหน้า setting เนี่ยมันมี search เนาะ เราสามารถ search ไปเลยได้ว่า RAW photo อะไรเงี้ย พอเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นสีเทาอยู่ บางคนอาจจะเป็นสีเขียวแล้ว ถ้าเป็นสีเขียวแล้วก็รอดูต่อไปได้นะฮะ แต่ถ้าใครยังเป็นสีเทาอยู่ เปิดเป็นสีเขียวตอนนี้เลยนะครับ พอเปิดเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ย ในหน้าของ Camera เนี่ยมันจะมีคำว่า HEIC ขอเรียกว่า H นะฮะทุกคน ทุกคนเข้าใจตรงกันเออว่ามันคือ H HEIC นะฮะข้างบนนี้ซ้ายมือนะครับ พอเราเปิดเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มขึ้นมาเพิ่มนะครับ คือปุ่ม HEIC เราสามารถกดเข้าไปได้เลย และมันจะมีให้เราเลือกระหว่าง HEIC กับ RAW ให้ทุกคนเลือกเป็น HEIC นะครับ และก็เลือกเป็นที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ พอเป็น สี่สิบแปด ล้านเนี่ยทุกคนก็จะได้รูปภาพที่เป็น สี่สิบแปด ล้านนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านก็ปรับเป็น ยี่สิบสี่ ล้านได้เลย ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะ จริงๆมันเป็นการทำให้รูปขนาดใหญ่ขึ้น เวลาเอาไปทำงานอ่ะจะทำงานได้เยอะกว่า อย่างเช่นสมมุติใครที่เอ่อชอบทำงานเอาไปขึ้นบิลบอร์ดอะไรเงี้ย สี่สิบแปด ล้านก็อาจจะเหมาะ เออ ใครที่เฮ้ยทำแค่โปสเตอร์ทำแค่ติดหน้าจอทีวีอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ล้านก็อาจจะพอ แต่ทีนี้เนี่ยในมุมของคนใช้งานจริงๆอย่างเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบ สี่สิบแปด ล้าน เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูป สี่สิบแปด ล้านเนี่ยแล้วเราเอามา crop อ่ะเราเอามา crop อ่ะเราจะได้คุณภาพที่ดีกว่า อย่างเช่น สี่สิบแปด ล้านเนี่ยเวลาเรา crop ครึ่งหนึ่งเราจะได้แค่ สิบสอง ล้านถูกไหมแต่ถ้า สี่สิบแปด ล้านเนี่ยเฮ้ยถ่ายมุมเดียวกันเลยนะแต่พอเรา crop อ่ะเราจะได้คุณภาพเหลือ ยี่สิบสี่ ล้าน เห็นป่ะว่าเออมันมีความแบบมันมีความต่างกันในส่วนของตรงนี้ ถ้าทุกคนอยากเห็นภาพเนี่ยเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปถ่ายข้างนอกนะครับ ถ่ายตัวเราเองก็ได้ เออ อาจจะถ่ายแบบเต็มตัวก็ได้ เออ ถ่ายแบบเต็มตัวเลย แล้วทีนี้ก็มา crop ให้เหลือครึ่งตัว สี่สิบแปด ล้านจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า ในขณะที่ ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยอาจจะทำให้ภาพดูมีความแตกขึ้น มีความเม็ดพิกเซลเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่ารูปเขาเนี่ยเก็บรายละเอียดเมื่อซูมแล้วอาจจะได้รายละเอียดที่ยังไม่ได้คมชัดมากนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ทำให้ สี่สิบแปด ล้านเนี่ยเขาทำงานได้ดีกว่า เพราะว่ามันใหญ่กว่า เราสามารถเอามาทำงานต่อได้ค่อนข้างเยอะ จะเอามา crop เหลือแค่หน้า crop เหลือแค่ครึ่งตัว ทั้งที่เราถ่ายเต็มตัวแล้วอะมันก็สามารถเอามาทำงานต่อได้ เราอะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลตลอดนะครับ แล้วก็ชอบถ่ายมุมเดียวก็คือมุมเต็มตัว แต่ถ้าเราจะลงเต็มตัวทุกรูปเลยเนี่ย มันก็จะมีความแบบ อุ๊ย เต็มตัวอีกแล้ว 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 น่าเบื่อจังเลย เราก็เลยจะ crop ตัวเองให้เหลือครึ่งตัว แต่คุณภาพเนี่ยมันยังจะเหมือนเดิมอยู่เลย เพราะว่าเอาไปลงจริงๆอ่ะ อาจจะได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ล้านด้วยซ้ำ เออ ไปลงในอจในฟบอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ล้านเลยนะทุกคน <laughs> แต่เข้าใจไหมว่ามันข้อดีคือเราสามารถเอาไปทำงานต่อได้หลายอย่างนะครับ แต่อีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คือใครที่ชอบใช้ฟังก์ชันอื่นๆที่อยู่ในเครื่องเนี่ย อย่างเช่น Live Photo หรือว่า Portrait ตอนเราถ่ายเสร็จแล้ว บางคนเนี่ยชอบมาปรับ Portrait ที่หลัง หรือบางคนเนี่ยชอบถ่าย Live Photo มากเลย เพราะว่าการถ่าย Live Photo เราเหมือนได้รูป แต่มันก็ได้จังหวะวิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งสองอย่างนี้คุณต้องเปิดเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับ ถ้าเปิดเป็น สี่สิบแปด ล้านเนี่ย Live Photo กับการปรับ Portrait ตอนท้ายเนี่ยจะใช้ไม่ได้ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงรวมๆกัน ให้ดูหน้าตาของกล้องที่เปลี่ยนใหม่นั่นก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะ หน้าตาที่เปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้นี่เห็นปะข้างบนเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างเปลี่ยนโหมดมีอยู่แค่สองโหมดนี่มีอยู่แค่สองโหมดเอออะไรเนี่ยงงมากเลยอ่ะหลักๆเลยก็คือให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับอืมตรงนี้นะนี่เราอ่ะก็จะมีความเป็นมันก็จะมีพวกแฟลชพวก Live Photo Timing อะไรอย่างเงี้ยเออโดยส่วนตัวเราจะถ่ายเป็น สี่ต่อสาม นะครับ style photo เนี่ย photo style เราใช้เป็น neutral นะครับเดี๋ยวเรามาพูดที่หลังแล้วกันนะหน้าตาก็เปลี่ยนไปประมาณนี้นะทุกคนคือจริงๆแล้วก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเวลาใช้ก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับก็อาจจะสับสนกันนิดนึงมันดูใช้ง่ายขึ้นมันดูไม่เยอะขึ้นมันดูแบบเป็นไอคอนที่ชัดเจนดีนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่ากันนะครับการตั้งค่าของเราเนี่ยเอาจริงๆก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะคือพูดก่อนว่าอันนี้เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะใครที่ ออไม่รู้ว่าในภาษาไทยมันคืออะไรเนี่ย ทุกคนสามารถเอาภาษาอังกฤษนี้ไป search ได้เลยนะ เราคิดว่ามันน่าจะเปิดเจออยู่นะครับ เออ เรามาดูกันที่เรื่องของ format กันก่อนนะครับ format เนี่ย format เนี่ยเราเลือกเป็น high นะครับทุกคน ตัวนี้มันจะทำให้ขนาดรูปเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเค พอเราได้นะครับ แต่คุณภาพก็ยังดีอยู่เนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันส่งผลต่อการถ่ายวิดีโอด้วยนะ ถ้าเราปรับเป็น High เนี่ยเราสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัว Most เนี่ยเราจะไม่สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ เราก็เลยเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วมันก็มีอีกหลายเรื่องที่แบบมันถูกเม็ดอะนะทุกคน มันถูกเม็ด เลื่อนลงมานะครับ ตรงอันนี้อย่างที่บอกไปเนาะของเราเปิดไว้นะครับ ต่อไปลงมาจาก format นะฮะ ลงมาจาก format มาที่ตัวนี้นะครับ ปึ้ง นี่ ทุกคนสามารถทำได้เลย สามารถทุกคนสามารถเปิดตามได้เลยนะฮะ นี่ อันที่หนึ่งเปิด อันที่สองเปิด อันที่สามเปิด อันที่สี่เปิด อันที่ห้าเปิด อันที่หกเปิด อันที่เจ็ดปิด อันที่แปดเปิด อันที่เก้าปิด อันที่สิบเปิด อันที่สิบเอ็ดปิด สิบสองเปิดนะฮะ นี่เรียงตามนี้ได้เลยนะ ที่เราตั้งไว้ตอนนี้มันโอเคแล้วนะครับ ไอ้ส่วนที่เราปิดเนี่ยก็คือ Night Mode กับ Action Mode เนอะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไปในส่วน Composition นะฮะ เราก็จะเป็นเปิด grid กับ Level ไว้นะฮะ ส่วนตัว Mirror ก็คือปิดนะครับ อืม แล้วก็ View เปิดไว้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่ากลับกล้องอะไรอย่างเงี้ย เวลาถ่ายแล้วก็กลับกล้อง ซึ่งเราไม่ได้เปิดนะ ในนี้เราก็ไม่ได้ปรับอะไร ในนี้มันก็เป็นตัวนี้อยู่นะฮะ แฟลชนะ เลื่อนลงมาอีกปุ๊บ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ข้างล่างลงมาปุ๊บ อ่าทุกคนดูทีละอันเนาะ นี่เห็นป่ะ แล้วก็เปิด เปิด ปิด เปิด เปิด มันจะมีอันนึงที่เราเปิดไว้เนาะ ก็คือ Macro Control อันเนี้ยมันคือส่วนที่จะทำให้กล้องเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเป็น macro อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครแบบว่าไปถ่ายรูปแล้วแบบเฮ้ยมันมาปรับ macro เองอะไรอย่างเงี้ย เรามาเปิดตรงนี้นะครับ พอเป็นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนรูปดอกไม้ขึ้นข้างๆ ให้เราสามารถจิ้มได้ว่าเราจะเปิดหรือปิดนั่นเองนะครับ ในส่วนของรูปภาพของเราก็ประมาณนี้สามารถตั้งค่าตามกันได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึง Photo Style นะฮะ เออจริงมันคือ Photographic Style นะครับ Photographic Style ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับสไตล์ภาพที่จะเกิดขึ้น เอ่อ สไตล์ภาพที่เราชอบใช้เนี่ย เราจะชอบใช้สไตล์ภาพที่เป็นคำว่า neutral อันนี้นะครับ นี่ neutral นะฮะ ปกติมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ เราจะปรับไปอยู่ที่ขวาบนนิดนึงอย่างนี้ เออ เราจะปรับให้มันไปอยู่ที่ขวาบนอย่างนี้นิดนึงนะ เราจะปรับไว้ประมาณนี้ สามารถปรับได้เลย ซึ่งโทนนี้มันจะออกชมพูนวลนวลตุ่นตุ่นหน่อยนะครับ สีไม่ได้ชัดมาก ถ้าสมมติว่าเราจะไปถ่ายพวกอาหารเนี่ย เราจะเปลี่ยนสไตล์นะครับ สไตล์ที่เราจะใช้ในการถ่ายอาหารนะจะเป็น amber เออซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็จะแล้วแต่การปรับละกันนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูการถ่ายรูประหว่าง photo style ที่เป็นแบบ standard ตรงกลางนะครับ กับตัวที่เป็น neutral ที่เราปรับนะครับ ว่าเออมันออกมาแล้วมันเป็นรูปยังไงนะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดู ก็สามารถปรับตามที่ตัวเอง ชื่นชอบได้เลยนะครับ ไม่ได้ติดไม่ได้บังคับเนอะว่าจะต้องเป็นอันนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราชอบใช้นะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันแต่งต่อง่ายดี เออ คือพอใช้เป็นอันเนี้ยเราไม่ต้องไปแต่งเยอะแล้ว เราแค่ปรับแสงปรับเอ่อ contrast ปรับ shadow highlight นิดหน่อยก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่เป็น standard ที่เราอาจจะต้องไปปรับ white balance เพิ่ม เออ ลดสีฟ้าเพิ่มสีชมพู ลดสีเหลือง เพิ่มสีเหลือง ลดสีเขียว เพิ่มสีชมพู อะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันหลายต่อเกิน ก็เลยใช้ Photo Style อันนี้ในการทำให้มันออกโทนฟ้าชมพูเลย ไม่ต้องไปปรับเพิ่มแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ถ่ายวิดีโอเยอะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ปรับนะครับ ใครที่ชอบถ่ายวิดีโอแล้วอยากได้วิดีโอที่สวยนะครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือต้องมาปรับที่ format ก่อน format ก็เป็น high efficiency นะฮะ อันนี้นะครับ ก็คือประสิทธิภาพดีที่สุด ประสิทธิภาพสูงสุดอะไรอย่างนี้ เออจำภาษาไทยไม่ได้ ขออภัยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นภาษาไทย แล้วก็มาในส่วนของ Record Video ตัวนี้กลับมาหน้าแรกแล้วก็ Record Video อันนี้ปุ๊บ อันนี้เนี่ยเราจะตั้งเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกสิบ เอฟ พี เอส ไว้ก่อนนะครับ คุณภาพพื้นฐานที่เราใช้ในการถ่ายวิดีโอทั่วไปแล้วก็น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะ เพราะว่าถ้าเราตั้งเป็น โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ไว้เนี่ย ถ่าย สองสาม คลิปเต็มนะฮะ ใครที่ใช้ สองห้าหก กิกเนี่ยอาจจะไม่พอ ถ้าใครชอบถ่าย โฟร์ เค เนี่ยแนะนำให้ หนึ่ง เทนะฮะ <laughs> อาจจะให้แนะนำให้ซื้อเป็น หนึ่ง เทนะฮะ แต่ว่าเราใช้ สองห้าหก เนอะเราก็เลยจะถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ ซะส่วนใหญ่ วิดีโอที่เอาลง YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ ซะส่วนใหญ่เราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย โฟร์ เค แต่เราจะถ่าย โฟร์ เค ในกรณีที่เราต้องการงานนั้นแล้วนำมาซูมนะฮะ ถ้าเราต้องการงานนั้นแล้วนำมาซูมนำมาตัดต่อนำมาใช้ต่อเพิ่มเติมเราจะใช้เป็น โฟร์ เค อย่างเช่นเวลาเราถ่ายเกาหลีอย่างเงี้ย เราไปคอนเสิร์ตเกาหลีอย่างเงี้ย แล้วเราแบบว่าถ่าย โฟร์ เค แล้วเฮ้ยมันยังไม่ใกล้พออยากได้ใกล้มากกว่านี้อ่ะ แต่ว่าถ่ายมาแล้วทำไงถ่าย โฟร์ เค ปุ๊บเราเอามาตัดต่อขอบภาพให้เหลือความเป็น close up มากยิ่งขึ้น มันจะยังได้คุณภาพดีอยู่ ถ้าใครชอบงานที่แบบว่าถ่ายกว้างๆแล้วเอามา crop เอามาตัดต่ออะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ถ่ายเป็น โฟร์ เค จะดีกว่านะครับ ส่วนลงมาข้างล่างเนี่ย เออ มันจะมีพวกเอ่อไฟล์พออะไรเงี้ย พี เอ แอล ใช่ไหม เราปิดไว้นะครับ อืม แล้วก็ทุกคนสามารถทำอย่างนี้ได้เลย ตามได้เลยนะครับ เปิด ปิด ปิด ปิดนะฮะ เออ
เดี๋ยวเราขอมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตั้งค่าวิดีโอนะครับ ว่าทำไมเราถึงปิดในบางส่วนไปนะ ให้ทุกคนดูฝั่งขวาสุดมันจะมีตัวที่เราดอกจันว่าต้องปิดไว้ คือต้องปิดเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะเคยเปิดมันไว้แล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้วิดีโอของเราอ่ะคุณภาพเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันไม่ง่ายต่อการที่ใช้สำหรับคนมือใหม่ด้วย เราปิด เอช ดี อาร์ วิดีโอไปเนี่ย เพราะว่าเวลาเอามาใช้ต่อบนคอมพิวเตอร์ในของ พี ซี เนี่ย มันจะทำงานด้วยค่อนข้างยาก เวลาเราถ่ายแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแสงอ่ะมันโอเวอร์เกิน แล้วเราต้องมาปรับแสงปรับสีใหม่ มันทำให้การตัดต่อวิดีโอของเราอ่ะค่อนข้างลำบากนะครับ เราก็เลยปิดไว้ ในส่วนของ Auto เอฟ พี เอส เนี่ย คือเราปิดไว้เพราะว่าเราต้องการให้เขาล็อก เอฟ พี เอส ไว้เลยว่าเราถ่าย หกสิบ แล้วเราต้องการ Frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอามาทำเป็นวิดีโอ slow motion เนี่ยเราก็จะได้คุณภาพวิดีโอ slow motion ที่ดีที่สุด ส่วนของ Lock Camera เนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างสำคัญที่เราอยากให้ทุกคนปิดไว้เนี่ยเพราะว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องของ iPhone อ่ะมันมี สาม กล้องใช่ไหมมีเป็นกล้อง Wide Ultra Wide แล้วก็ Tele ถ้าเราเปิดอันนี้ไว้เนี่ยมันจะ Lock Camera ก็คือถ้าสมมติเราถ่ายกล้อง Wide ไว้ แล้วเราจะเปลี่ยนไปกล้อง Ultra Wide หรือเปลี่ยนไปกล้อง Tele จะไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราปิดเนี่ยมันจะช่วยให้เราอ่ะสามารถย้ายไปถ่ายกล้องอื่นได้ ก็คือเราจะย้ายไปถ่ายกล้อง Ultra Wide ได้ แล้วก็กล้อง Tele ได้ เวลากรณีเราถ่ายวิดีโอในคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเราต้องการจะซูมซูมมากๆเลยซูมคูณห้าอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะเปิดไว้มันจะเป็นการใช้กล้อง Wide แล้วก็ซูมด้วย digital zoom เออภาพมันก็จะไม่ชัดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกล้อง tele ให้เราซึ่งกล้อง tele มันจะชัดกว่าอยู่แล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอมันก็จะได้คุณภาพที่ดีที่สุด ถ้าทุกคนอยากได้วิดีโอที่สามารถเปลี่ยนไป Ultra Wide ได้ เปลี่ยนไปเป็น tele ได้ ได้ใช้กล้องทั้ง สาม ตัวอย่างคุ้มค่านะครับ ก็แนะนำให้ปิดไว้นะครับ มันจะทำให้การถ่ายวิดีโอของเราได้คุณภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ภาพที่สวยที่สุด เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราจะมีวิดีโอที่เราไปถ่ายในคอนเสิร์ตมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ
แล้ววิดีโออ่ะพอมันมาเป็นในส่วนของแอปของมันเนี่ยนี่มันก็จะมีข้างบนตรงนี้เนาะถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าโอ๊ยอยากปรับจังเลยให้เป็น โฟร์ เค อ่ะก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยเห็นปะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเนาะว่าเราไปคอนเสิร์ตแล้วเราถ่ายยังไงคือพอเราไปคอนเสิร์ตเนี่ยเราเปิด โฟร์ เค ไว้เลยแบบตั้ง default ไว้เลยเพราะว่าถ้าจังหวะนั้นนะเราจะมาแบบว่าคอยปรับให้มันเป็น โฟร์ เค ที่หลังอะไรเงี้ยไม่ทันศิลปินร้องเพลงจนจบแล้วเพิ่งจะมาปรับได้ไม่ทันก็ตั้งเป็น โฟร์ เค ไปเลยนะครับขึ้นอยู่แต่ละงานที่เราจะไปถ่ายถ้าเราจะไปถ่ายอะไรที่มันเป็น โฟร์ เค ก็เปิด โฟร์ เค ไว้เลยใน setting นะครับใน setting นะแต่ถ้าใครแบบว่าว่าเฮ้ยฉันอยากถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เฉยๆอ่ะไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็เปิดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วบางกรณีอยากจะถ่าย โฟร์ เค ค่อยมากดตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังใช้ iPhone 16 อยู่แล้วแบบ อุ๊ย อยากถ่ายรูปสวยๆ อยากถ่ายวิดีโอสวยๆ หรือใครที่แบบว่าเพิ่งเปลี่ยนมา สิบหกไง บางคนเนี่ยรอ สิบเจ็ด ออกเพื่อที่จะได้ซื้อ สิบหก เพราะว่าราคา สิบหก เนี่ยก็ได้ตกลงอะไรอย่างเงี้ย และยังไม่รู้ว่าจะปรับกล้องยังไงดี ก็ลองปรับตามนี้ได้เลย ส่วนใครที่ใช้ iPhone 17 นะครับ อยากได้คุณภาพ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ก็ลองปรับตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็อย่างย้ำอีกรอบนึงว่า สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอ่ะ มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า ทุกคนจำเป็นจะต้องใช้ เพราะว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยใช้แค่แบบว่าถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จลงปุ๊บลงปุ๊บลบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการจะเอารูปมา crop ให้เหลือแค่ครึ่งตัวนี่ ฉันจะเปิด สี่สิบแปด ล้านทำไม อันเนี้ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ ใช้เป็น ยี่สิบสี่ ล้านก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะใช้งานเนาะ อย่างเราอะเราอะเป็นคนใช้งานที่แบบค่อนข้างเอารูปมาทำอย่างอื่นต่อ เราไปถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนนู่นนี่นั่น รูปเซตเนี้ยมีแต่เต็มตัวหมดเลยคือมีรูปเต็มตัวทั้งหมดเลย คือเซตนี้มีแต่เต็มตัว แล้ว แล้วฉันอยากได้รูปครึ่งตัวบ้างอะอยากได้รูปความแบบครึ่งตัวบ้างไม่มีเลยหรออะไรอย่างเงี้ย สี่สิบแปด ล้านมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนจากรูปเต็มตัวมาเป็นรูปครึ่งตัวได้ โดยที่คุณภาพรูปยังสวยอยู่อะไรเงี้ย เออ ก็เป็นข้อดีของ สี่สิบแปด ล้านไป แต่ถ้าในส่วนของ ยี่สิบสี่ ล้านเขาก็มีข้อดีของเขาก็คือเราสามารถใช้ System ของ Apple ได้หลายอย่างนะฮะ อย่างเช่น Live Photo หรือว่า Portrait อะไรเงี้ย เอามาซูมก็ยังได้อยู่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ สี่สิบแปด ล้านเนาะ แต่ยังทำได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนไปนะครับ ถ้าใครรู้สึกชอบแบบไหนอยากจะถ่ายนู่นนี่นั่นแล้วเอามาทำงานต่อก็ สี่สิบแปด ล้าน ใครอยากให้มันจบที่เดียวเลย ถ่ายแล้วมันจบเลย ฉันจากถ่าย close up ฉันก็ถ่าย close up ฉันไม่ได้ต้องมาถ่ายแบบเต็มตัวแล้วมา close up ที่หลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลได้เช่นเดียวกัน เพราะบางคนเนี่ยเนาะ บางคนเขาแบบมีในหัวแล้วว่า ฉันจะถ่ายแค่ครึ่งตัว ถ่ายครึ่งตัวจบเนี่ยเห็นปะล่ะ เออ มันก็ง่าย มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนใช้ละกัน แต่ว่าอันเนี้ยก็อยากจะมาบอกกันเพราะว่านางอะเคลมว่าทุกกล้องเนี่ยเป็น สี่สิบแปด ล้านหมดแล้ว แต่คุณถ่ายจริงๆมันได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านนะ เออ เราก็เลยมาบอกกันแล้วกันว่าถ้าอยากจะได้ สี่สิบแปด ล้านจริงๆ ก็ไปเปิดตรง ProRAW นั่นเอง ทุกคนจะได้ สี่สิบแปด ล้านแน่นอน แล้วก็พอเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยจะเลือกก็ได้ จะเลือกเป็น ยี่สิบสี่ ก็ได้ จะเลือกเป็น สี่สิบแปด ล้านก็ได้ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลย แต่ถ้าคุณปิดไว้เนี่ย คุณจะได้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านทั้งหมดเลย พอเปิดไว้เนี่ยทุกคนก็จะได้ใช้กล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เท่าที่เขาเคลมมาจริงๆ สี่สิบแปด ล้านก็ สี่สิบแปด ล้านจริงๆ อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยกับวิดีโอ iPhone 16 Series อี พี ที่ สิบ แนะนำการตั้งค่ากล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย